ฮัลโหลฮัลโหลในทุกๆวันนี้นะครับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าแทบจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วในชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในการทำงานการเล่นเกมรวมถึงการสร้างคอนเทนต์ด้วย ดังนั้นการประกอบคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่จำเป็นต่อการทำงานทุกอย่าง ดังนั้นอย่างที่รู้กันนะครับก่อนที่ผมจะโดนบอทลงช่องเนี่ยช่องผมกำลังมาดีมากๆเลยครับดังนั้นแล้วผมก็เลยมีแผนประกอบคอมพิวเตอร์รวมไปจนถึงการประกอบมันใหม่ขึ้นมาทั้งหมด เพื่อจะเป็นอุปกรณ์ในการทำช่องนี้ต่อไป ดังนั้นวันนี้ก็เลยเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์ซะเลยว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยงบประมาณ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเราจะสามารถได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เริ่มกันที่ CPU ก่อนเลยนะครับ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับประกอบไปด้วย Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ X สาม ดี นะครับ สิบหก core สามสิบสอง thread นะครับด้วยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด GHz นะครับซึ่งถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็คือ CPU ตัวเนี้ยณเวลานี้นะครับก็คือ CPU ที่แรงที่สุดในตลาดนะครับซึ่งมันแรงเหี้ยๆเลย ด้วยความที่มันมี core กับ thread เยอะ ถึงจะไม่เยอะเท่า core thread Intel แต่มันก็เยอะจนสามารถประมวลผลหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกัน แต่กลับกันการเล่นเกมมันก็อาจจะไม่ได้แรงเท่า Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย X สาม ดี หรือที่เรียกว่าตัวบั๊กมันเล่นเกมได้ เอฟ พี เอส เท่ากับ เก้าเก้าห้าศูนย์ X สาม ดี เลย แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดจะทำงานตัดต่อหรือว่างานที่ต้องใช้ CPU เยอะ เก้าเก้าห้าศูนย์ X สาม ดี เนี่ยมันไม่จำเป็นเลยครับ ไปซื้อ Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย X สาม ดี ดีกว่า MOTHERBOARD ของเครื่องนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย Gigabyte นะครับ X แปดเจ็ดศูนย์ Eagle ซึ่งเป็นเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นของซีรีส์ X แปดเจ็ดศูนย์ ที่สามารถขับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ X สาม ดี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งประสิทธิภาพต่อราคาเนี่ยมันคุ้มมากๆครับ เพราะว่ามันก็รันได้เต็มระดับหนึ่งเลยครับ แล้วมันมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อที่มีมากพอในการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น ยู เอส บี ซี สอง รู ยู เอส บี เอ อีก แปด รู รวมถึงการมี Wi-Fi เจ็ด ที่สามารถดัน speed ได้เท่ากับการต่อสายแลนก็คือมึงไม่ต้องมีสายแลนก็ได้ แต่แต่มีก็ดีกว่า การ์ดจอของเครื่องนี้นะครับ เวลานี้ก็คงตามหากันได้ควัก ถึงแม้ว่าจะขายแยกกันแล้วก็ยังมีคน resale กันอยู่ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ จาก เอ็ม เอส ไอ ที่เป็นรุ่น Vanguard นะครับ โดย ห้าศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมันก็แรงตามสภาพของมันอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้แรงด้วยพลังดิบ แต่มันแรงด้วย Tensor Core หรือ เอ ไอ Core ที่มีมาให้ ซึ่งมันทำให้สามารถเล่นเกมที่จะมาถึงในอนาคตได้ เพราะว่ามีเทคโนโลยี Frame Generation หรือว่า ดี แอล เอส เอส อะไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าความแรงเนี่ยมันจะไม่ได้มาจากพลังดิบ แต่ เอ ไอ Core เนี่ยมันมีประโยชน์กับผมในด้านการทำคลิปครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อเนี่ยคือ DaVinci Resolve สิบเก้า เวลาทำงานต่างๆเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะมี Neural Engine นะครับที่ใช้ เอ ไอ ช่วยในการคำนวณ การทำเอฟเฟกต์การทำ motion หรืออะไรต่างๆ ได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งดังนั้นถ้าพูดถึง ห้าศูนย์แปดศูนย์ แล้วมันแรงครับ มันแรงจริง ถึงแม้ว่าจะเล่นเกมเฟรมแท้มันไม่เยอะก็เถอะ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่อง Native Resolution นะครับ ใช้ไปเถอะครับ แม่งลื่นจริงๆ แล้วถ้าคนถามว่าทำไมถึงซื้อ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ของ เอ็ม เอส ไอ ที่เป็น Vanguard ทำไมไม่ไปซื้อตัวที่ถูกกว่าอย่างเช่น Gaming Trio หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นซีรีส์ล่างๆของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ย เป็นเพราะว่าผมอยากได้ Heatsink ครับ Heatsink ของ Vanguard นี่ใหญ่สัสๆในเรื่องของ RAM นะครับ เครื่องนี้ใช้ Hyper X beast หกสิบสี่ กิก bus ห้าพันหกร้อย นะครับ โดย DaVinci Resolve เนี่ย bus ห้าพันหกร้อย มันก็พอแล้วครับ และทำไมต้อง หกสิบสี่ กิก สามสิบสอง กิกก็เล่นเกมได้แล้วหรือเปล่า เอ่อ เอาเป็นว่าเวลาเราทำ DaVinci นะครับ มันเป็นโปรแกรมที่แดกแรมเยอะมากๆนะครับ โดยบางที สามสิบสอง กิกเนี่ยมันอาจจะไม่พอด้วยซ้ำสำหรับการทำ DaVinci Fusion แบบลื่นๆ โดยเอาจริงๆเนี่ย หกสิบสี่ กิกเนี่ยมันก็เยอะขึ้นครับ แต่มันก็ยังมีเออๆบ้าง ซึ่งแรมมันก็อาจจะต้องเยอะกว่านี้ด้วยนะครับถ้าพูดจากสิ่งที่เคยได้ยินจากอาจารย์ตอนมหาลัยนะ ว่า DaVinci ถ้าทำ Fusion ต้องการแรมขั้นต่ำ เก้าสิบ กว่ากิก แต่ผมมีงบเท่านี้ครับ หกสิบสี่ กิกก็พอแล้วครับ ในเรื่องของ power supply นะครับ power supply เป็น Gigabyte หนึ่งพัน ยู ดี หรือพูดกันง่ายๆนะครับ ก็คือ power supply หนึ่งพัน วัตต์นั่นแหละสำหรับจ่ายไฟทั้งเครื่องนี้ โดยราคามันไม่ได้แพงเวอร์เหมือนยี่ห้ออื่นๆ แต่ไอเรื่องของ Gigabyte เนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าตอนที่ได้คอมมาเนี่ยก็คือ power supply เนี่ยในตัวเนี้ยใน Reddit มันมีปัญหาเรื่อง power supply ไฟไหม้ power supply เสียง่าย แล้วของแม่งก็แรงจริงครับ ผมแม่งเป็นหนึ่งในนั้นครับ ซื้อมาวันเดียว capacitor แม่งอืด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 แกรกแกรก กึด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 จนสุดท้ายแล้วผมก็ต้องยกเครื่องกลับไปร้านเพื่อเปลี่ยนตัวใหม่กลับมา ต่อมานะครับชุดระบายความร้อนที่เป็นชุดน้ำแบบปิดนะครับจาก Thermalright Warframe Pro สามหกศูนย์ ทำไมต้อง Warframe อีกแล้ววะเหี้ยช่องกูแม่งมีคนดูก็เพราะ Warframe เนี่ยแหละ ซึ่งมันเป็นยี่ห้อที่ผมไม่เคยคิดจะมองมาก่อน แต่พนักงานที่ร้านเนี่ยแนะนำมาเนื่องจากถ้าผมไปชุดน้ำตัวอื่นเนี่ยงบมันจะบานไปมากกว่านี้ แต่กลับกันนะครับพนักงานก็พูดว่าพี่เชื่อผมเหอะ มันเอา ไอ เก้า อยู่ มันก็ต้องเอา Ryzen เก้า อยู่ดิ แล้วพอเอามาใช้จริงๆ มันก็เอา Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ X สาม ดี อยู่เว้ย ไม่ว่าจะเป็นตอนเล่นเกม ตอน render ตอนทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ อุณหภูมิสูงสุดมันก็อยู่ที่ แปดสิบห้า เท่านั้นเองครับ เมื่อเทียบกับราคาไม่ถึง หกพันเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุ้มค่าจริงๆครับ รวมถึงสำหรับสายที่อยากจะแต่งคอมนะครับ มันก็มีจอให้ด้วย แต่ว่าฟอนต์ในแอปมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาเป็นว่าแล้วหลังจากนี้นะครับคือการ test เอฟ พี เอส จากเกมต่างๆ ที่ผมเล่นในชีวิตประจำวันเกือบทั้งหมดนะครับ โดยการ test เนี่ยใช้จอ Full เอช ดี นะครับ ซึ่งเลขมันจะเยอะกว่า โฟร์ เค นิดนึง แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องทำไมผมใช้จอ หนึ่งพันแปดสิบ test คอมระดับนี้ กูไม่มีตังค์ครับ คุณก็เอาเงินมาให้ผมซื้อจอ โฟร์ เค ครับ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดู <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อย่าอย่ามา Marvel Rivals ปรับสุดทุกอย่าง ดี แอล เอส เอส ไม่มี frame gen ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่า แต่พอเปิด frame gen แล้วเนี่ย เฟรมมันดันพุ่งไปถึง สามร้อย ปลายๆจนถึง สี่ร้อย กว่าๆเลยก็ว่าได้ และทีเนี้ยพูดถึง Monster Hunter Monster Hunter ก็เป็นเกมหนึ่งที่กินสเปค พอปรับสุดทุกอย่างเปิด Ray Tracing ไม่มี frame gen จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แต่พอเปิด frame gen แล้ว frame rate ก็ขึ้นมาเป็นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าเป็นไปได้ ต่อมานะครับ Cyberpunk นะครับ ปรับสุดทุกอย่างเปิด Ray Tracing ดี แอล เอส เอส ไม่มี Frame Gen เอ ฟ พี เอส อยู่ประมาณ หกสิบ นะครับ ไม่เกินนี้เลย แต่พอมาเป็น ดี แอล เอส เอส Quality เปิด Ray Tracing เปิด Frame Gen เอ็กซ์ ทู นะครับ เฟรมก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหก สำหรับผมถ้าเปิดมากกว่านี้มันจะวุ้นละ Call of Duty Black Ops หก นะครับ ตอนไป test เนี่ย ผมไม่สามารถหาห้อง map ใหญ่ได้จริงๆ มันก็เลยกลายเป็น สามร้อย เอฟ พี เอส ปลายๆ พร้อมเปิด Frame Gen นะครับ เกมต่อมานะครับ Tekken เกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ปรับสุดทุกอย่าง ไม่มี ดี แอล เอส เอส ไม่มีหาเหวเลยครับ หกสิบ เฟรม solid ครับ เพราะเกมนี้แม่งล็อก เอฟ พี เอส แล้วก็ไม่มีปัญหา performance ให้เห็นเลย Delta Force Hawk Off นะครับ ไม่เปิด Frame Generation อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมถึง สองร้อย เฟรม แต่พอเปิด Frame Gen เนี่ย frame rate ก็พุ่งไปเกือบ สามร้อยห้าสิบ เลยก็ได้ จนบางทีก็อาจจะ สี่ร้อย แล้วในคลิปนี้เนี่ย ผมไม่ได้มายุยงให้ทุกคนซื้อคอมราคาแพงนะครับ ก็ถ้าจะซื้อคอมดูสเกลงานของตัวเอง ดูเกมที่ตัวเองจะเล่น แล้วค่อยซื้อนะครับ แล้วก็ราคาอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับ หลังจากคลิปนี้ออกไป ดังนั้นก็ศึกษาให้ดีนะครับ แล้วค่อยซื้อสำหรับวันนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ สวัสดีครับ